สวัสดีครับ ผมนายนิปุณ สัจจะวิริยะธรรม รหัสนักศึกษา 1630900023 ครับ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่องBrain Tumor เนื้องอกในสมองนะครับ ของวิชา CE 323 ครับ ข้อมูลมาจาก Kaggle โดยเจคซึ่งรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการวิจัยวินิจฉัยโรคเนื้องอกในสมองจากภาพทางการแพทย์นะครับ ส่วนลิงก์ข้อมูลก็ตามนี้เลยครับ ความน่าสนใจของข้อมูลนะครับ คือเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญในด้านการแพทย์นะครับแล้วก็สามารถนำมาใช้ในการพัฒนาโมเดล ที่ช่วยวินิจฉัยโรคของเนื้องอกในสมองได้ครับ แล้วก็ เหตุผลที่จะต้องประยุกต์ Data Mining นะครับ ก็เพื่อนำมาใช้ในการแก้ปัญหา คือใช้ในการพัฒนาโมเดลที่ช่วยวินิจฉัยโรคเนื้องอกในสมอง ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการวินิจฉัยนะครับแล้วก็ช่วยลดความผิดพลาดในการวินิจฉัยครับผม ข้อมูลนะครับประกอบด้วย 364 แถว แล้วก็ 5 คอลัมน์5 attribute อะครับ โดยมีรายละเอียดแต่ละคอลัมน์ดังนี้ครับImage นะครับ ชื่อไฟล์ภาพที่ถ่ายของเนื้องอกในสมอง แล้วก็คลาสนะครับสถานะของเนื้องอกในสมอง มีปกติกับ มีโรคเนื้องอกนะครับ แล้วก็ค่า mean คือค่าความเข้มของภาพเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ variance นะครับ คือค่าความแปรปรวนนะครับของความเข้มของภาพ แล้วก็ standard deviation นะครับค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของค่าความเข้มของภาพนะครับ การจัดเตรียมข้อมูลนะครับ ที่จำเป็นคือการตรวจสอบข้อมูลที่หายไปนะครับ missing data และการทำ scaling ของข้อมูลเนื่องจากข้อมูลที่ใช้ในการวินิจฉัยโรคเนี่ยมีจำนวนมากแล้วก็มีหลายอาการมากเกินไปครับ ก็เลยต้องมีการ scale แล้วก็อัลกอริทึมนะครับที่เลือกใช้ก็คือ Decision tree นะครับ โดยมีเหตุผลเนื่องจาก Decision tree เป็นอัลกอริทึม ที่เหมาะในการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีการจัดประเภทนะครับ Classification และเป็นอัลกอริทึมที่ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็เข้าใจง่ายหลักการทำงานของ Decision tree คือการสร้างโมเดลด้วยการสร้างต้นไม้นะครับ หรือ tree และจะมีการ แยกประเภทของข้อมูลตาม attribute ที่สร้างจากต้นไม้นะครับเพื่อใช้ในการวิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์ผลลัพธ์ครับผม แล้วก็ขั้นตอนในการทำงานใน Rapid Miner ประกอบด้วย block diagram ดังนี้ครับเรื่องส่วนของ set row ตอนแรกนะครับเราก็ดึงข้อมูล ชุดข้อมูลที่เราต้องการใช้นะครับในเรื่องนี้ก็คือBrain Tumor นะครับมาก่อน แล้วเราก็เป็นส่วนของ set row ก็คือเลือกบล็อกของ set row นะครับจากเมนู แล้วก็ตั้ง attribute นะครับ ก็คือ attribute image ตั้งเป็น attribute ประเภทเสริมนะครับ role คือ ID เพราะไม่ใช้ข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์ต่อไปนะครับ แล้วก็ attribute class นะครับ เป็น attribute ประเภทเป้าหมายนะครับ ก็คือ role ของ level ใช้เพื่อวิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์ผลลัพธ์ครับ แล้วก็ในส่วนของ replace missing val นะครับ เลือกบล็อกของ replace missing val เพื่อกำหนดค่าว่าจะใช้ค่าอะไรแทน missing val นะครับในที่นี้ใช้ค่า mean ครับผม แล้วก็ nominal to numerical นะครับ เราก็เลือกบล็อก nominal to numerical ก็ระบุ attribute ที่ต้องการแปลงจากข้อมูลแบ่งเป็นกลุ่มเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับในที่นี้คือทั้งหมดเลยครับ ก็ generate attribute นะครับ เลือกบล็อก generate attribute กำหนดว่าต้องการสร้าง attribute ด้วยฟังก์ชันคำนวณค่า mean variance แล้วก็ standard deviation นะครับ ของแต่ละ attribute ส่วนต่อไปก็คือ decision tree เลือกบล็อก decision tree เลือก attribute ที่เป็น input และ output สำหรับการสร้างโมเดลจาก generate attribute นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือ apply model ก็เลือกบล็อก apply model นะครับ แล้วก็เลือกโมเดลที่สร้างขึ้นมาจากบล็อก decision tree เลือกข้อมูล test ที่ต้องการใช้ทดสอบความแม่นยำนะครับของข้อมูล ก็ผลลัพธ์ที่ได้จากโมเดลที่สร้างขึ้นนะครับ มีความแม่นยำในการวินิจฉัยโรคเนื้องอกในสมองอยู่ที่ประมาณ 96%โดยที่ Decision Tree Model สามารถระบุว่าเนื้องอกในสมองเป็นปกติหรือเป็นโรคได้ถูกต้องถึง 95.7%และเนื้องอกในสมองที่ไม่ปกติได้ถูกต้องถึง 91.6%นะครับดังนั้น Decision Tree Model สามารถนำไปใช้ในการวินิจฉัยโรคเนื้องอกในสมองได้โดยมีความแม่นยำสูง และจะช่วยลดความผิดพลาดในการวินิจฉัยเนื้องอกในสมองได้ครับ ก็สรุปได้ว่านะครับ ข้อมูล Brain Tumor ที่รวบรวมมาจาก Kaggle นะครับ เป็นข้อมูลที่มีความสำคัญในด้านการแพทย์ แล้วก็สามารถนำมาใช้ในการพัฒนาโมเดลที่ช่วยวินิจฉัยโรคเนื้องอกในสมองได้โดย Decision Tree นะครับอัลกอริทึมเป็นอัลกอริทึมที่เหมาะสมในการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีการจัดประเภทนะครับ และสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย และผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์นี้มีความแม่นยำที่สูงครับ จึงสามารถนำไปใช้ในการวินิจฉัยโรคเนื้องอกในสมองได้ โดยมีความไว้วางใจในความแม่นยำของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้ครับ ก็ขอจบการนำเสนอในส่วนของ PowerPoint เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูในเรื่องของชิ้นงานครับ ก็นี่นะครับ block diagram ก็จะต่อประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดข้อมูลที่ใช้นะครับ เป็นของ Brain Tumor แล้วก็ set role นะครับ ก็เราก็จะเซตให้ 2 ค่าคือ class เป็น label กับ image เป็น id นะครับ แล้วก็ replace missing val นะครับ ก็จะตั้งเป็น all นะครับ default เป็น average แล้วก็ edit นะครับ ก็คือตั้งค่า mean เป็น average ครับผม แล้วก็ nominal to numerical ก็คือเราก็ตั้งเป็น all นะครับ แล้วก็ generate attribute นะครับ ก็คือ keyword column แล้วก็ Decision tree นะครับ ก็คืออาจะตั้ง maximal depth นะครับเป็น 10 แล้วก็ minimal gain เป็น 0.1 นะครับminimal leaf size เป็น 2 minimal size for split เป็น 4 number of preparing alternative นะครับเป็น 3 แล้วก็ apply model ครับผม หลังนั้นก็ออกไปที่ result นะครับ พอเรากด run นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ตามนี้ครับผม อันนี้เป็นหน้าของ decision tree นะครับ ก็เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะเป็น tree เป็น route ต่างๆนะครับว่าถ้าเกิดจากตรงนี้ถ้าค่ามากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็จะไปอีกทางหนึ่งพอมาทางนี้ปุ๊บก็จะมีอีก route ว่าควรถ้าค่าเท่านี้เท่านี้ก็จะลงไปที่ route ไหน route ไหนตรงส่วนนี้นะครับ มันเลยทำให้ข้อมูลที่ได้จากอัลกอริทึมเนี่ยมีความแม่นยำสูง เพราะว่าเหมือนกับว่ามันคัดกรองออกมาแล้วว่าถ้าค่าเท่านี้เท่านี้ควรจะอยู่ตรงไหน แล้วพออยู่ที่ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมีค่าที่ต่ำกว่านั้น หรือว่าค่าที่สูงกว่านั้นอีก ก็เลยต้องมานั่งแบ่งแยกกันอีกที มันเลยจะได้ค่าที่สูงมากขึ้นครับแม่นยำมากขึ้น ก็อย่างที่บอกไปตามข้างต้นว่ามีความแม่นยำมากถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และส่วนนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น Apply Model ที่จะแสดงข้อมูลให้เราเห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับจริงๆจะมีทั้งหมด 3,762 row นะครับ แต่ว่าเราก็นำมาใช้แค่นั้น แล้วก็attribute นะครับ จะมี 13 attribute ที่เป็นกายภาพ ซึ่งณที่นี้เราใช้แค่ค่า mean variance standard แล้วก็ class image นะครับถ้าเราสังเกตนะครับ ก็คือในส่วนของ class กับ predict class นะครับ class นะครับ ถ้า0นะครับ ก็คือไม่มีเนื้องอกนะครับ ถ้า 1 ก็คือจะมีเนื้องอกครับแล้วก็ต้องค่า predict class นะครับ เท่าที่เราสังเกตก็คือจะมีความที่แม่นยำในระดับที่สูงมากเมื่อมาวัดกับค่า class นะครับ จะเห็นได้ว่าข้อมูลมีความน่าเชื่อถือมาก เพราะว่าหลังจากก็อย่างที่บอกไปว่ามีการแบ่งแยกข้อมูลตรงส่วนนี้ ก็ทำให้ข้อมูลตรงนี้มีความน่าเชื่อถือ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ